ดีดี้พาคุณผู้ชมล่องใต้นะคะ พิกัดอยู่ที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ ไปดูประเพณีประเพณีหนึ่งนะคะที่ร่วมสืบทอดกันก่อนช่วงเข้าพรรษา สองถึงสาม วันนะคะ ชาวบ้านที่นี่เขาได้ร่วมกันสืบสานประเพณีนี้นะคะ นั่นก็คือลอยแพสะเดาะเคราะห์นั่นเอง เพราะมีความเชื่อนะคะว่าจะมีโชคในการทำประมงค่ะ นี่แหละค่ะ โอ้โห บรรยากาศคึกคักสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะคะ ดีดี้พามาชมประเพณีโบราณของลูกหลานชาวเล ในตำบลวัดสนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา นี่คือประเพณีลอยแพสะเดาะเคราะห์ประจำปีนี้นะคะ ชาวบ้านเนี่ยเขาได้นำดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็เครื่องเซ่นไหว้ตามความเชื่อนะคะ มีทั้งหัวหอม กระเทียม พริก ข้าวสาร มีเศษไม้ฟืนใส่ลงไปในแพแล้วก็ร่วมอธิษฐานนะคะ นี่แล้วก็แบกมาแบบนี้นะ โอ้โห ตีกลองกันอย่างครึกครื้นเลยทีเดียวนะ จากนั้นค่ะเขาก็ช่วยกันแห่แพสะเดาะเคราะห์ไปบริเวณรอบๆหมู่บ้านนี่ค่ะ แห่ไปด้วยเต้นไปด้วยแบบนี้ โดยมีขบวนกลองยาว คอยบรรเลงเพลงให้ชาวบ้านได้เต้นรำกันสนุกสนาน แล้วก็มีโยกขึ้นแบบนี้ด้วยนะคะ ก่อนที่จะนำแพสะเดาะเคราะห์เนี่ยลงไปลอยในทะเล ฝากพระแม่คงคาค่ะเพื่อเป็นการลอยทุกข์ลอยโศกนำสิ่งไม่ดีให้หมดสิ้นไปนะคะ รวมไปถึงค่ะเป็นการขอขมาพระแม่คงคา แล้วก็ให้ช่วยปกป้องคุ้มครองชาวประมง ให้มีโชคลาภจับปลาได้ตลอดทั้งปีนี่นะคะนี่เป็นบรรยากาศที่ลอยแพลงไปแล้วแบบนี้ และสำหรับประเพณีลอยแพสะเดาะเคราะห์นะคะ ที่ชาวบ้านที่นี่ยึดถือนะคะเขาเอาวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน แปด ก่อนวันเข้าพรรษา สองถึงสาม วันของทุกปีค่ะ ร่วมสืบสานประเพณีนี้นะคะ ก็ช่วยสะท้อนถึงวิถีชีวิตของชาวประมงในพื้นที่นี่แหละค่ะ เป็นการดำเนินวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้าน ที่ต้องอาศัยทรัพยากรในท้องทะเลค่ะคุณผู้ชม มาใช้ในการทำมาหากิน ตามรอยบรรพบุรุษที่สืบทอดกันมานานหลายชั่วอายุคนค่ะ แล้วก็ยังเป็นการสร้างเสริมความสัมพันธ์อันดี ความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ที่หาดูได้ยากนะคะของทางภาคใต้นั่นก็คือประเพณีลอยแพสะเดาะเคราะห์นั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ